ค่ะ วันนี้เรามาอัปเดตนะคะ นี่ค่ะ สี สีเริ่มเป็นสีม่วงนิดๆนะคะ เห็นชัดไหมคะ พอดีถ่ายกลางคืนนะคะ อันนี้ อันนี้สีออกสวยงาม เพิ่งเอามะนาวขัดค่ะ สีสวย อืม ชิ้นนี้ ได้มาจากเกาะกงประเทศกัมพูชานะคะ วัดปากคลอง พระอาจารย์ให้มาค่ะ ท่านบอกว่าแก้คุณไสยได้ด้วยนะคะ เนี่ยค่ะ อันนี้เมื่อก่อนเป็นสีสีเหลืองทองนะ ตอนนี้เปลี่ยนเป็นสีเขียวๆซะแล้ว เนี่ยค่ะ วิบวับวิบวับกิ๊บกี อันนี้ก็กำลังจะเริ่มเปลี่ยนนะคะ อันนี้ก็เริ่มเปลี่ยนแล้วค่ะ สีม่วงนิดๆ อันนี้ จะเป็นจุดเล็กๆนะคะ เห็นไหมเอ่ย ถ่ายกลางคืน เนี่ยค่ะ พระอาจารย์เอามาแกะเป็นพระองค์เล็กๆนะคะ จะวิบวับสวยงามดีเหมือนกัน นี่ค่ะ ถ้าใครขยันสวดมนต์อาราธนาศีลนะคะ สีก็จะงอกเร็วเปลี่ยนเร็วอะค่ะ แล้วแต่คนถือครองนะคะ บางคนถือครองได้มายังไงก็เป็นอย่างนั้น สีไม่งอกสีไม่เปลี่ยนนะคะ นี่ค่ะ อืม วิบวับ ท่านบอกว่าป้องกันคุณไสยได้ค่ะ ถ้าใคร รักษาศีลมากๆอะค่ะ สีก็จะงอกมาสวยงาม เป็น เป็นผลึกเลยอะค่ะ แล้วก็ถ้าใครมีไว้ครอบครองให้ปลูกต้นมะลิไว้ในบ้านหนึ่งต้นนะคะ แล้วก็ให้หาน้ำผึ้งมาทิ้งไว้ในบ้าน วางไว้ตรงไหนก็ได้ค่ะ ในบ้าน ในตู้เย็นในอะไรก็ได้ จะช่วยให้ สีงอกเปลี่ยน เปลี่ยนสีเร็วอะค่ะ ถ้าแมงป่องหรือตะขาบกัดอะ พระอาจารย์บอกว่า ให้เอาแร่นี้นะคะ ไปแช่ช่องฟรีซ แล้วก็เอามาแปะตรงที่ตะขาบหรือว่าแมงป่องกัดอะค่ะ ก็จะหายค่ะ ไม่ ไม่แพ้นะคะ แต่ที่ชอบมากก็คือเนี่ยค่ะ สีมันเปลี่ยนสวยงามดี ค่ะ และฝาก ฝากอีกนิดนึง วันนี้มี มีแก้วของหลานๆมานำเสนอนะคะ เป็นของสะสม เป็นแก้วของร้านอเมซอนนะคะ มีลายเกโล กบเขียว มีคิตตี้นะคะ คิตตี้ แล้วก็มีน้องลิง สวยงามนะคะ ถ้าใครสะอยากได้สะสม แจ้งมานะคะ เดี๋ยวจะทิ้งเบอร์โทรกับ อีเมลไว้ให้นะคะ สวัสดีค่ะ